วันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับในการเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าเราอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านะครับซึ่งเราจุดเทียนเล่มที่สองซึ่งหมายถึงสันติสุขอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าได้ประทานสันติสุขประการแรกสำหรับตัวเราเองสำหรับการพักผ่อนอยู่ในพระเจ้าที่เราจะพบแต่สันติสุขในพระองค์ขณะเดียวกันวันนี้นะครับภาษาจักรระลึกถึง โปรเฟตหรือว่า ประกาศกดาเนียล นะครับซึ่งเรื่องราวน่าสนใจมากเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่และขณะเดียวกันเราก็ระลึกถึงนักบุญดามาซุสที่หนึ่งพระสันตะปาปานะครับซึ่งอยู่ในช่วงศตวรรษที่สี่เดี๋ยวขณะเดียวกันพ่อก็อยากจะสรุปสั้นๆเพราะว่าวันนี้เราจะมีข้อคิดมากมายที่หนุนนำกำลังใจพวกเราอย่างมากทีเดียวนะครับ ประการแรกนั้นก็อยากจะพูดถึงประกาศกดาเนียล เราได้ยินเรื่องนี้ท่านเป็นประกาศกใหญ่นะครับ ที่เขียนบททำนายต่างๆไว้ประมาณสิบสองบททีเดียวในหนังสือพระคัมภีร์ เรื่องราวเรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ ของชาวยิวผู้ซื่อสัตย์ที่ตกไปเป็นเชลยในต่างแดนและเพื่อแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงควบคุมฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์ทรงเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติทั้งหมด และเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของบรรดาประชาชาติของพระองค์นะครับพระองค์ทรงห่วงใยและรักหวงแหนประชากรของพระองค์ ดาเนียลนั้น ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยในบาบิโลนนะครับ ในประมาณปี ห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนคริสตกาลนะครับก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าบังเกิดแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างตัวประกาศกดาเนียลและมีเพื่อนร่วมชาตินะครับที่เราเคยได้ยินอีกเพื่อนที่ถูกกวาดต้อนไปตอนนั้นอายุประมาณสิบห้าปีก็มีชัดรักเมซากและอเบดเนโกที่อยู่ภายใต้ การเป็นเชลยในการปกครองของบาบิโลนกษัตริย์ กษัตริย์ที่นั่นก็คือเนบูคัดเนสซาร์สมัยนั้นนะครับแล้วผู้สืบตำแหน่งต่อมาก็คือเบนซัสซา และยังมีกษัตริย์ดาริยัสซึ่งเรื่องราวมากมายทีเดียวแต่สิ่งที่เราจำเรื่องราวของดาเนียลได้นั่นก็คือท่านเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมากในวัยหนุ่มและได้รับเลือกให้ทำงานในราชวังของกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์จึงมีตำแหน่งที่ใหญ่โตเป็นผู้บริหารเลยนะครับ ชีวิตของท่านนั้นก็เป็น พระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้เป็นแบบนั้นแล้วท่านก็มีพรสวรรค์ในการทำนายความฝันให้กับกษัตริย์นะครับจึงเป็นที่ชื่นชอบของกษัตริย์และ ได้รับตำแหน่งใหญ่มากทีเดียวในอาณาจักรบาบิโลนนะครับพร้อมกับเพื่อนแต่อย่างไรก็ตามท่านยืนยันความเชื่อของท่านอย่างมั่นคงทีเดียว ดาเนียลนั้นก็มีจุดแข็งในการเจริญชีวิตนะครับแม้ว่าจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยตั้งแต่ยังหนุ่มแต่ก็ยังมีความเชื่อยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงนะครับและรับราชการเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์บาบิโลนถึงสองพระองค์และยังเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์เปอร์เซียอีกสองพระองค์นะครับ ท่านเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นนักอธิษฐานภาวนา และเป็นรัฐบุรุษที่ เป็นที่พระเจ้าประทานให้กับเราและเป็นผู้ที่เผยพระวจนะของพระเจ้าอย่าง กล้าหาญทีเดียว เราได้ยินเรื่องราวของดาเนียลนั้นก็คือ แม้ว่ามีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งท่านและผลที่สุดแล้วถูกจับไปโยนในเรียกว่าถ้ำที่มีสิงโตที่กำลังกระหายที่กำลังหิวแต่สิงโตก็ไม่ได้ ทำร้ายท่านเลยแม้แต่น้อยนี่เป็นเรื่องราวของประกาศกดาเนียลบทเรียนที่เราจะต้องเรียนจากชีวิตของ ดาเนียลนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราแต่ละวันนั่นก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับความเชื่อของเราต้องมั่นคง และก็เป็นแบบเงียบๆเพื่อมักจะนำมาเป็นเกียรติยศใน ระยะยาวนะครับฉะนั้น เราต้องเป็นคนที่สุขุมมั่นคงเชื่อในพระผู้เป็นเจ้า อย่างเรียกว่า ลึกความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างลึกมาก อย่ารอสถานการณ์ที่คับขันแล้วจึงอธิษฐานภาวนา กล่าวคือดาเนียลนี่ภาวนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ท่านไม่ใช่ว่าจะสวดภาวนาเมื่อเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นแต่ท่านภาวนาตลอดเวลาเราล่ะเราต้องมานั่งไตร่ตรองชีวิตจริงของเรา ว่าหลายๆครั้งแล้ว เรานั้น จะสวดภาวนาก็ต่อเมื่อเราเดือดร้อนเรากำลังเผชิญความทุกข์แต่ ผลชีวิตของเรานั้นจะ ได้รับ พระคุณพระพรจากพระเจ้าตลอดเวลาถ้าเราภาวนาอยู่ตลอดเวลาเราขอบคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ชีวิตขอบคุณพระเจ้าทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำ นะครับฉะนั้นเรื่องนี้จึงเตือนสติเราแบบดาเนียลนะครับ และพระเจ้าก็จะใช้เราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอันนี้ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งที่พ่ออยากจะนำมาเล่าถึงเรื่องนี้นะครับฉะนั้นวันนี้เราจึงไตร่ตรองเรื่องราว ของดาเนียลที่พ่ออยากจะ เล่าให้พี่น้อง ฟังนะครับนี่เป็นเรื่องของประกาศกดาเนียลที่เราได้คิดถึงในวันนี้ ขณะเดียวกันวันนี้เราก็ ระลึกถึง นักบุญดามาซุสที่เป็นพระสันตะปาปานะครับในช่วงศตวรรษที่สี่ก็คือท่านได้ประสูติในปีสามร้อยห้าและก็ สิ้นพระชนม์ไปในวันที่สิบเอ็ด วันนี้แหละครับธันวาคมแต่ปีสามร้อยแปดสิบสี่ ท่านเป็น บิชอปแห่งโรมหรือว่าเป็นประมุขสูงสุดของ พระศาสนาจักรนะครับ ท่านท่านได้รับเลือกให้เป็นสันตะปาปาตั้งแต่ปีคศสามร้อยหกสิบหกและจนถึงมรณภาพนั่นเองสิ่งสำคัญพันธกิจที่สำคัญที่สุดนะครับท่านเป็น ประธานในการประชุมสังคายนาแห่งกรุงโรม และเป็นผู้ตัดสินพระทัยในการจัดระบบระเบียบรายชื่อของพระคัมภีร์ฉะนั้นพระคัมภีร์ที่เราอ่านอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับที่เป็นระบบระเบียบ เรียงรายตามรายชื่อเป็นอันดับนั้นก็เกิดจาก ความปรีชาฉลาดของพระสันตะปาปาดามาซุสนั่นเอง ท่านต่อสู้กับพวกเฮเรติกอย่างหนักเลยนะครับ ที่จะ ที่พวกนี้ที่จะสอนคำสอนแบบผิดๆฉะนั้นท่านจึงเรียกว่ายืนยันความเชื่อ แล้วก็เน้นย้ำถึงความเชื่อของชาวคาทอลิกของเรานะครับ ท่านจึงเป็นผู้สนับสนุน นักบุญเจโรมนะครับที่เป็นผู้แปลพระคัมภีร์ และเผยแพร่พระคัมภีร์นะครับแปลจากภาษาฮีบรูจากภาษากรีกเป็นภาษาลาตินที่เราก็ถ่ายทอดมาจนใช้ปัจจุบันนี้ฉะนั้นพระสันตะปาปาพระองค์นี้จึง เรียกว่ามี เรียกว่าปรีชาญาณอย่างสูงทีเดียว แล้วก็มองการไกลนะครับพระองค์เป็นผู้ส่งเสริมให้เกิดการคืนดีกันระหว่างพระศาสนาจักรภาคตะวันตกนั่นก็คือที่กรุงโรมและพระศาสนาจักรภาคตะวันออกนั่นก็คือที่กรุงอันทิโอกนะครับท่านเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้ชาวคาทอลิกนั้น มีความเคารพศรัทธาต่อนักบุญมรสักขีทั้งหลายทั้งปวงนี่เป็นเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับพระสันตะปาปาดามาซุสที่พ่ออยากจะนำมาสรุปให้ฟังในวันนี้ ขณะเดียวกันในพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ ก็มาอิสยาห์บทที่ สี่สิบ นะครับ บทที่ สี่สิบ ที่เราได้อ่านมาแล้วในวันนี้ได้รำพึงร่วมกัน เกี่ยวกับ ประกาศกอิสยาห์ได้พูดถึงในวันนี้บรรยาย ถึง พระฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพนะครับ พระองค์ได้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง รักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างและสถิตอยู่ เพื่อช่วยเหลือพวกเราจนปัจจุบันนี้ แม้พระองค์จะเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธานุภาพสรรพานุภาพ แต่พระเจ้าก็ยังดูแลพวกเราแต่ละคน และดูแลเป็นการส่วนตัว พระเจ้าสร้างเรามาแต่ละบุคคลนั้นให้มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ แล้วพระองค์ก็รู้เข้าใจและได้ รู้ถึงประชากรของพระองค์แต่ละบุคคลนะครับ ไม่มีใครที่จะเปรียบเทียบพระเจ้าได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นว่าประกาศกอิสยาห์ได้ทำให้เขาเราให้เราเข้าใจถึงฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราได้เห็นในโลกนี้ เรานั้นมีความคิดที่จำกัดมาก เรามักจะ คิดถึงพระเจ้าอยู่ในกล่องกล่องใบหนึ่งคือคือไปจำกัดพระองค์นะครับ แต่พระองค์ทรงสรรพานุภาพอันยิ่งใหญ่ เรามีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องพระเจ้า เราต้องมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้น พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่เราจะต้องไตร่ตรอง แม้คนที่แข็งแรงที่สุด เราก็ยังเหน็ดเหนื่อยที่ยังก็ยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อย แต่ฤทธานุภาพของพระเจ้านั้น ได้ไม่ลดน้อยลงไปเลย ได้ช่วยเหลือเราได้ อุ้มเราดุจดังปีกนกอินทรีนะครับ วันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราต้องมีกำลังใจนะครับ แม้ว่าเราจะเหนื่อยล้า แต่ละวันเราอาจจะยุ่งกับสิ่งต่างๆมากมายทีเดียวชีวิตเราสับสนวุ่นวายไปหมด แต่วันนี้แหละพระเจ้าจะเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตของเราดุจดังพญาอินทรีที่นำเราเหินขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงจนไม่รู้จะสูงยังไง แต่เราต้องเข้าใจนะครับ เราอยู่ในอ้อมพระหัตถ์พระเจ้า ดุจดังปีกปีกนกอินทรีนะครับ เราต้องทูลขอพระเจ้าให้ฟื้นฟูกำลังของเราแต่ละวัน วันนี้เราแม้อาจจะเหน็ดเหนื่อย เราอาจจะถดถอยในชีวิตแต่ละวัน แต่เราก็จะมีพลังเมื่อเราได้มอบตัวเราเองอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราอยู่ใต้ปีกนกอินทรีนะครับ ฉะนั้นเราจึงไม่ครั่นคร้ามหรือกลัวสิ่งใดๆ แม้กระทั่งความตาย เราก็จะไม่กลัว แม้กระทั่งซาตานจะมาหลอกมาหลอน มาลวงเราพยามารต่างๆ มันจะต้องพ่ายแพ้ไปหมด เพราะเราอยู่ในใต้ปีกนกอินทรี ผู้ทรงสรรพานุภาพนั่นก็คือเปรียบเป็นพระเจ้าของเรานะครับความหวังในองค์พระเจ้านั้นก็คือความหวังที่พระเจ้าทรงสัญญาและประทาน กำลังให้กับเรานั้นช่วยเราเอาชนะสิ่งที่รบกวนและความยุ่งยากต่างๆในชีวิตนอกจากนี้ก็ยังหมายถึงการวางใจในพระเจ้า ด้วยความช่วยเหลือที่พระองค์ได้ประทานให้กับเราทุกวินาทีในชีวิตแต่ละวัน เราจะมีกำลังเราจะมีความอดทนเราจะมีความมานะบากบั่นและที่สำคัญที่สุดนั้นชีวิตเรานั้นจะต้องเปี่ยมไปด้วยความหวังไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ตามนะครับเราจะต้องเปี่ยมไปด้วยความหวังวันนี้นะครับในพระวรสารแมทธิวบทที่สิบเอ็ดนั้นก็ทำให้เรามีกำลังใจเราต้องฟื้นฟูตัวเราเองเพราะพระเจ้าบอกแล้วว่าใครที่เหน็ดเหนื่อยในแต่ละวัน ที่เราจะต้องแบกภาระแต่ละวัน ที่เผชิญความทุกข์ยากแต่ละวันนั้นให้มาหาพระองค์เถิดพระองค์จะให้เราพักผ่อนอย่างสันติ ฉะนั้นเราจะมีสันติสุขได้ก็ต่อเมื่อเราพักผ่อนอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพระองค์นั้นบอกว่าแอกของพระองค์นั้นอ่อนนุ่มก็หมายความว่าพระองค์ได้มองเห็นภาพนะครับเราอยู่ในประเทศไทยเป็นประเทศประเทศเกษตรกรรมเราเห็นสมัยก่อนนั้นเรามีวัวมีควายที่จะเทียมแอกแล้วเรารู้สึกมันหนักเหลือเกินที่จะต้องคราดต้องไถต้องอะไรต่างๆแบกภาระหนักฉะนั้นเราคิดง่ายๆว่าแอกนั้นจะเป็นที่เทียมวัวสองตัวมีเป็นไม้โค้งๆที่เทียมบ่าของเราเราคิดว่าบ่าข้างหนึ่งนั้นเป็นพระองค์แบกแล้วน้ำหนักส่วนใหญ่ก็จะไปลงอยู่กับพระองค์เราเพียงแต่ช่วยพระองค์แบกกางเขนแบกแอกเพียงนิดเดียวคือเท่ากับเราพักผ่อนถ้าตัวชีวิตเราโดดเดี่ยวไม่มีพระเจ้าอยู่ชีวิตไร้ค่าทันทีเลยนะครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงเน้นย้ำในวันนี้ว่าไม่ว่าจะเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเราจะเผชิญสิ่งต่างๆใดๆก็ตามเพียงแต่เราอธิษฐานภาวนายกจิตใจขึ้นต่อพระองค์ฉะนั้นสิ่งที่เราแบกภาระหนักๆแต่ละวันมันก็จะเบามันจะอ่อนนุ่มมันก็จะมีแต่สันติสุขมีแต่พระพรของพระเจ้าหลั่งไหลมาสู่ชีวิตเราแต่ละวันนะครับวันนี้แหละเราจึงจะต้องอ่าฮึกเหิมมีกำลังใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เดินคนเดียวมีพระเจ้าที่พระองค์ได้บอกเราอย่างชัดเจนเป็นคำมั่นสัญญาของพระองค์เราแบกภาระหนักแต่ละวันนั้นแต่ละคนมีไม้กางเขนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกยิ้มได้เราจะรู้สึกสบายใจเพราะว่ามีพระเจ้าช่วยแบกภาระของเราแต่ละวันเรามีส่วนร่วมกับพระองค์เพียงเล็กน้อยผู้ที่เชื่อ และวางใจในพระองค์เท่านั้นนะครับที่จะได้รับพระคุณที่จะรับพระพรอันนี้ฉะนั้นเราต้องรื้อฟื้นความเชื่อของเราว่าพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ พ่อได้ อยากจะ ขอทั้งประกาศกดาเนียลที่เราได้ฟังในวันนี้และขอพระสันตะปาปา ดามาซุสที่พระองค์ ได้ พระองค์ได้ ให้จัดระบบระเบียบพระคัมภีร์และทำให้เราได้เรียนรู้พระคัมภีร์เราได้เห็นการประทับอยู่ของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพในแต่ละวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้เรามีกำลังใจพระองค์จะประทานกำลังแก่ผู้ที่อ่อนเปลี้ย เพิ่มเรี่ยวแรงแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง แม้แต่คนหนุ่มคนสาวที่บอกว่าแข็งแรงเขาก็ยังเหน็ดเหนื่อยแม้ชายฉกรรจ์จะต้องอาจจะล้มลงวันหนึ่งแต่ความหวังในพระเจ้าเท่านั้นที่เราจะได้รับพลังใหม่ นะครับทุกคนเราจะ อยู่ในปีกของพระเจ้าดุจดังปีกของนกอินทรี นะครับเราจะไม่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงอีกต่อไปเพราะเราอยู่ในพระเจ้านะครับและแหล่งที่มา ในพระเจ้ากำลังจากพระเจ้านั้นก็คือสำหรับชาวคาทอลิกเราจะอย่าลืมอย่าละเลยนะครับในการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้และจำถ้อยคำว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับเราในวันนี้และศีลมหาสนิทจะต้องเป็นศูนย์กลางชีวิตเราขอพระจิตเจ้าได้โปรดนำทางชีวิตของพวกเราให้เรามีกำลังมากขึ้นทำให้เรา มีความสว่างในชีวิตมีเรี่ยวแรงที่จะกระตือรือร้นในพระองค์นะครับวันนี้พ่อภาวนาในโอกาสครบรอบการแต่งงาน สี่สิบหก ปีนะครับของคุณอาลูเซีย วันลีและยอแซฟสุจิตสุจิตโคมินนะครับขอพระเจ้าประทานพรให้ได้เฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปีไปนะครับและนอกนั้นวันนี้พ่อยังคิดถึงคนเจ็บคนป่วยทุกคนไม่เว้นใครเลยที่ขอคำภาวนาเข้ามานะครับฉะนั้นโดยเฉพาะพ่อก็ยังคิดถึง ยอแซฟทินกร กิจเจริญนะครับคิดถึงเป็นพิเศษสำหรับป้าหมูนะครับ สดชื่นสุภาพขอให้มีสุขภาพดีและวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับแล้วก็ยังคิดถึง พี่มาริยากอเรตีทัศนาภัทรากรกุลยังคิดถึงคนเจ็บคนป่วยอีกหลายต่อหลายคนนะครับแม้ไม่ได้เอ่ยนามก็ตามแล้วก็ยังมียอแซฟสักกรินอังครัตนพิชัยที่ขอคำภาวนามา เป็นประจำนะครับแล้วก็ยังคิดถึงหลายครอบครัวที่ขอคำภาวนามาขอพระเจ้าได้โปรดบรรเทาใจในยามเจ็บป่วยของมาริยา วิไลวรรณกาญจนตระกูลนะครับหรือพี่แดงนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานพรและพ่อก็ภาวนามากเป็นพิเศษนะครับสำหรับมองเซียดาเนียลที่ทำงานสถานทูตนะครับวันนี้เป็นวันฉลองและขณะเดียวกัน ก็ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ดังที่กล่าวไปแล้วนะครับก็มี พี่สดชื่นสุภาพหรือป้าหมูนั่นเองที่วันคล้ายวันเกิดในวันนี้และนอกนั้นพ่อก็ขออวยพรสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดวันนี้ทุกๆท่านเลยนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมและผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมทุกๆท่านขอพระเจ้าได้ประทานพรอย่างมากมายแก่ แก่พี่น้องที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ขอพระเจ้าได้หนุนนำกำลังเราวันนี้ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็คิดว่าเราอยู่ใต้ปีกนกอินทรีก็คือใต้ปีกร่มเงาที่พระเจ้านำเราบินให้สูงที่สุดเท่าที่เราทำได้ถ้าเราเหน็ดเหนื่อยเราพักผ่อนในพระองค์นะครับวอนขอพระองค์เพียงสั้นๆขอพระเจ้าได้เมตตาต่อพวกเราทุกคน อาเมน